สวัสดีครับผมพีทนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูบ้านกันอีกหลังหนึ่งบอกเลยว่าหลังเนี้ยอายุบ้านเนี่ยไม่ถึงปีสดๆใหม่ๆใครได้หลังเนี้ยเหมือนซื้อบ้านมือหนึ่งเลยครับผมหมู่บ้านแกรนด์พลีโน่รามอินทราวงแหวนหลังนี้เลยครับ อันนี้ก็มีประตูรีโมทจอดรถได้สองคันนะแล้วก็มีต่อเติมหลังคาเพิ่มมาเดี๋ยวผมพาไปดูสวนข้างบ้านกันเพราะหลังนี้เป็นหลังริมตามมาเลย นี่แล้วมีน้ำพุด้วยนะ น้ำพุผมว่าเอาเลิกงามฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็นี่มีแต่งสวนแบบ ชิลๆเหมาะกับนั่งทำงานหรืออะไรเงี้ยเนาะตามมาดูครับผม อันนี้สวน สวนด้านข้างบ้านเพราะว่าหลังเนี้ยต่อบอกก่อนนะเป็นหลังริมเป็นหลังริมก็จะมีพื้นที่ด้านข้างด้วย แล้วก็จะอันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหลังบ้านส่วนหลังบ้านเนี่ยอ่าก็จะมีต่อเติมหลังคาเพื่อกันฝนนิดหน่อยกันฝนนิดหน่อยหรือถ้าใครอยากจะต่อเติมครัวต่อเติมอะไรตรงนี้ก็สะดวกเลยสบายเลยหรือใครอยากได้ครัวใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ปั๊มน้ำแทงน้ำก็มีให้ด้วยแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะมีอ่าต่อเติมหลังคาด้านข้างเพิ่มมา เดี๋ยวผมพามาดูในบ้านกันต่อเลย ตามมา ตัวบ้านเนี่ยบอกก่อนนะว่าสภาพเนี่ยใหม่มากๆใหม่มากๆอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปเลยว่าเหมือนบ้านมือหนึ่งเลยอันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าตารางเมตรนะครับผมก็มีแอร์ให้ด้วยใช่มีแอร์ให้ด้วยแล้วก็มีผ้าม่านโซฟา โต๊ะทานข้าวแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะที่เราดูตะกี้จะ connect กับด้านหลังบ้านถ้าใครต่อเติมเพิ่มเนี่ยผมว่ามันก็จะได้บ้านใหญ่ๆขึ้นเลย แล้วตรงนี้จะมีห้องน้ำ แล้วก็ต่อไปจะเป็นห้องครัวห้องครัวเนี่ย build built-in เพิ่มนะก็จะมีอ่าที่ดูดควันเตาแก๊สใช่ตัวนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานสวยๆเนียนๆเลยครับผมอันนี้ผมบอกเลย เนาะเดี๋ยวผมพาไปดูชั้นบนกันต่อ ชั้นบนหลังเนี้ยจะมีสามห้องนอนเราพามาดูห้องนอนเล็กก่อนห้องนี้เลยครับ แล้วก็ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำสามห้องนอนเนี่ยจะใช้ห้องน้ำเดียวกันนะเป็นห้องนี้ แต่ว่าห้องนอนใหญ่เนี่ยก็จะมีประตูที่คอนเน็กกับห้องน้ำส่วนตัวสวยมากเนาะพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรพวกนี้ก็อย่างที่เห็นเลยก็ให้หมดถ้าใครสนใจยังไงก็สอบถามได้หลังเนี้ยอ่าห้าสิบสี่ตารางวาเป็นหลังริมนะหนึ่งร้อยสิบเก้าตารางเมตรอันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น ถ้าใครสนใจยังไงก็สอบถามมาเลยแล้วผมทิ้งลิงก์ไปเลยขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันวู้ฮู้ สำหรับใครที่สนใจฝากขายบ้านกับ interhome เราก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย การตลาดครบครัน นั้นวันนี้ผมขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
<laughs>